เดี๋ยวนี้เรื่องส่งอาหารผ่านแอปเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ แล้วเคสนี้มันไปถึงขั้นข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย คือไรเดอร์ท่านหนึ่งรับออเดอร์เสร็จก็รีบไปส่งถึงบ้านไปถึงหน้าบ้านแล้วนะ ทักบอกพี่ครับผมถึงหน้าบ้านพี่แล้วครับ ลูกค้าตอบกลับมายกเลิก ยกเลิกตอนเข้าไปถึงหน้าบ้าน เหตุผลบอกง่วงนอนแล้ว
โอ้
รอนานจนง่วงนอน แล้วก็ปิดโทรศัพท์หนีนอนไปเลยค่ะท่านผู้ชม คือไรเดอร์เนี่ยกลายเป็นว่าต้องรับผิดชอบค่าอาหารทั้งหมดเอง 200 กว่าบาท ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเงินที่มากสำหรับเขาอะนะคะ ทีนี้มันบานปลายเพราะว่าวันต่อมาไรเดอร์พยายามติดต่อเพื่อให้เขารับผิดชอบเงินส่วนนี้ ปรากฏว่าลูกค้าข่มขู่อย่าให้เจอตัวนะไรเดอร์ต้องไปแจ้งความเลยนะคะ กลัวว่าจะเกิดอันตราย เรื่องนี้เนี่ยถูกนำเสนอผ่านเพจสายไหมต้องรอดนะคะโอ้โหเขียนบรรยายมาเศร้าเลยอะทุกข์ของไรเดอร์บอกเมื่อคืนลูกค้าชื่อวันชัยสั่งอาหาร ผมรับออเดอร์จากลูกค้าไม่ถึง 10 นาที ลูกค้าโทรมาเร่งเลย เร่งเสร็จพอผมได้รับอาหารไปถึงหน้าบ้านเขาเขายกเลิกขอเข้านอน ทั้งที่ผมใช้เวลาจากที่ลูกค้าสั่งจนมาถึงที่บ้านเขาไม่ถึง 20 นาที ผมต้องมารับผิดชอบค่าอาหารทั้งหมด 240 บาท ถ้าเขาไม่ออกมารับอาหารผมก็ต้องจ่ายเอง ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยครับ แถมเขาข่มขู่จะออกมาทำร้ายอีก ที่สำคัญลูกค้าคนนี้เขาก็เป็นไรเดอร์เหมือนกัน ไม่น่าทำกันแบบนี้เลยครับ นี่นะคะ ต้นเรื่องจากเพจสายไหมต้องรอด ทีมข่าวของเราน้องเฟิร์นค่ะ ลงพื้นที่ไปพบกับไรเดอร์คนนี้เล่ารายละเอียดเพิ่มเติมปรากฏอึ้งกว่าเดิมนะท่านผู้ชมพี่ไก่
ครับ
คือเขาบอกว่าตั้งแต่เขากดรับออเดอร์จากในแอป ผ่านไปแค่ 5 นาทีนะคะ ลูกค้าบอกทำไมนานจัง
5 นาที
5 นาทีไรเดอร์บอกแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะ ก็เข้าใจว่าฝนมันตกหนักเขาคงรอนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รีบไปส่ง แล้วผ่านไป 20 นาทีก็อย่างที่บอกนะคะ พอไปถึงปุ๊บ ทักแชทไปถึงแล้วครับพี่อยู่หน้าบ้านครับพี่ ลูกค้าบอกขอยกเลิกต้องพาลูกเข้านอน แล้วก็อย่างที่เล่านะคะ ว่าพอวันถัดมาเนี่ยพยายามจะให้เขารับผิดชอบอะเพราะว่าไรเดอร์บอกถ้าจะให้บริษัทรับผิดชอบอะไปเคลมบริษัทได้นะ แต่มันใช้เวลาหลายวันทีนี้เงิน 200 กว่าบาทสำหรับเขามันเป็นเรื่องใหญ่อะนะคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าน้อย
ใช่
แต่สำหรับเขามันเรื่องใหญ่ รอบริษัททำเรื่องอะหลายวันกว่าจะได้คืน ก็เลยอยากให้ลูกค้าคืนเงินเขา โทรไปลูกค้าข่มขู่อย่าให้เจอตัวนะ ลงบันทึกประจำวันที่สน.ท่าพระเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะเอาลูกเข้านอน ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมรับออเดอร์มาแล้วและคือผมเสียเงินสดใหม่ และพอโทรไปปุ๊บเขารับสายแล้วเหมือนว่าเขาข่มขู่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัว ถ้าเจอ หาตัวไม่ยากหรอกแถวนี้ ผมว่ากลั่นแกล้งมากกว่า เพื่อความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าแอปผมโดนอย่างเดียวคือแอปอื่นก็โดน ผมก็จะบอกว่าอย่าไปทำอย่างนี้กับใครครับผม เพราะว่าคือก็เหมือนคนเขาอาชีพเดียวกันนะครับผมไม่น่าทำอย่างนี้ และคือกว่าจะได้แต่ละบาทมันลำบากครับผม
ไรเดอร์ผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองถูกแกล้งอะค่ะ ทีนี้น้องเฟิร์นนักข่าวของเราก็ไปตามหาลูกค้าคนนี้ ซึ่งก็เป็นประกอบอาชีพเป็นไรเดอร์เหมือนกันเนี่ยนะคะ
เป็นไรเดอร์
เป็นไรเดอร์เหมือนกันพี่ไก่จริงๆน่าจะเข้าใจกันใช่ไหมคะ
ครับ
ไปถึงที่พักไม่เจอตัวแต่ว่าโทรศัพท์ไปเขาชี้แจงนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะกลั่นแกล้งอะไรเลยจะแกล้งทำไมอาชีพเดียวกันเข้าใจกันเขาบอกว่าวันนั้นเขาสั่งอาหารนะเพราะว่าเขาอยากกินจริงๆแต่ว่าตอนนั้นเวลาที่สั่งอ่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้มันดึกแล้ว แล้วเขายืนยันว่าเขารอนานมากไรเดอร์ผู้เสียหายบอกว่า20 นาที
อืม
ทางนี้บอกนานมากนานมากจนง่วงก็เลยส่งข้อความไปว่าไม่รอแล้วนะหลังจากนั้นไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาติดต่ออะไรมาเพราะตัวเองเวลาจะนอนก็ปิดโทรศัพท์นอน แล้วเขาก็ยืนยันว่าจากเหตุการณ์นี้เขาโอนเงินให้ไรเดอร์แล้วนะ
อืม
200 บาทจาก258เขาบอกว่าก็วันรุ่งขึ้นน่ะพอไรเดอร์โทรกลับมาก็เลยได้คุยกันเขาก็เลยให้แฟนโอนเงินให้เพราะตัวเขาเองเขาไม่มีเงิน
อืม
แต่สั่งอาหารนะแต่ตัวเขาเองเขาไม่มีเงินให้แฟนโอนให้แล้ว200ไรเดอร์ผู้เสียหายเขาก็เป็นคนบอกเองว่าโอเค200ก็ได้ ยืนยันเลยว่าโอนให้เพราะว่าเข้าใจเป็นไรเดอร์เหมือนกันเคยเจอกรณีแบบนี้เหมือนกัน
ตอนที่เขาพยายามโทรไปเพื่อขอให้ช่วยจ่ายเงินนะคะเหมือนเรามีการข่มขู่เขา
ไม่ครับไม่ก็แค่นั้นเองครับ
ยืนยันว่าเราไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งอะไรใช่ไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีคนไม่คนลงคนเราก็อยากกินแต่วันนั้นมันฝนมันตกผมก็รู้ว่ามันไม่ค่อยมีไรเดอร์หรอกผมก็ง่วงนอนอ่ะพูดง่ายๆอ่ะผมก็อยากกินเนาะผมก็อยากกินแต่ผมก็ง่วงนอนแค่นั้นเอง
อ๋อ
ผมก็เลยพิมพ์ข้อความไปไรเดอร์ว่าผมไม่รอแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ผมก็โอนให้นะ อีกวันต่อมานะครับผม
อ๋อ ก็คือ
โอนให้น้องน้องก็บอกโอเคพี่200ก็ได้
อ๋อเหรอ
แค่นั้นเองมันก็จริงมัน200กว่าบาทนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ข่มขู่อะไรเลยไม่จริงจะไปข่มขู่อะไรทำไม
อืม
ส่วนเงิน200 บาทที่โอนน่ะน้องเฟิร์นเอะใจค่ะโทรศัพท์ไปถามไรเดอร์ผู้เสียหาย
ได้โอนไหมได้รับไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลยเขาบอกว่าไม่มีใครโอนมาเลยแล้วฝั่งโน้นก็ไม่รู้เบอร์บัญชีธนาคารเขาด้วยซ้ำจะโอนได้ยังไง
ก็ปิดโทรศัพท์หนีไปตั้งนานนี่ ใช่ไหมครับคือไม่รู้นะคุณผู้ชม อาชีพไรเดอร์เนี่ยอยากให้มองอีกมุมหนึ่งเวลาเรากดสั่งอาหารเนี่ย คือเขาต้องไปรอขับตั้งไกลบางทีค่าส่ง15 บาทนะ
คือจริงๆรายละเอียดน่าสงสารมากคือด้วยเวลามันกระชับตัวเลยเล่าให้กระชับแต่จริงๆวันนั้นฝนตกเขาไปยืนรอตากฝนนะ แล้วคิดดูว่าลูกค้าบอก5 นาทีช้าจังเลยเขาไปเร่งร้านอาหารร้านอาหารจะคิดยังไงแต่เขาก็ไปเร่งให้
แล้วเขาต้องจ่ายเงินค่าอาหารออกไปก่อน200 กว่าบาท
ค่ะ
ขอให้เห็นใจกันดีกว่า